เอามาผมสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับ thehe นะวันนี้เราก็จะมาผสมสัตว์ทองนั่นเองนะผมมา เอ่อต้องบอกว่าตอนนี้เตาผมอ่ะมัน ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ทับ ยี่สิบห้านะครับคือมันการันตีแล้วนะครับคือเตามันแตกอยู่แล้ว แต่คือตัวมันจะได้ตัวอะไรแค่นั้นแหละ แต่ถ้ามันมันมีดีเลยนะก็คือ อาจจะผสมติดแล้วก็เตายังไม่แตกอันนั้นก็คือผมยอมรับได้ผมยินดีเลย แต่ซึ่งผมก็มองแหละว่ามันยากนะครับ แต่เราก็ต้องผสมไปครับเพราะว่าวันนี้เราก็ของครบแล้ว มา เราจะผสมหลอกก่อนครับทีหนึ่งนะ ก็ ไม่รู้จะได้อะไรนะ อ่ะ ผสมหลอกไปครับ โอเคไม่ตรงไม่ติดอะไรเลย เจ็ดเป็ด มา เสาไหนเสาหนึ่งที่จะต้องช่วยเรานะ อืม โค้งคำนับ โค้งคำนับเอาแมงกลางเสานี่แหละ โค้งคำนับปะ อืมนะ อ้าวมีสามตัว โอ้ อยู่นี่นะครับอยู่นี่ อ่ะ ได้ตัวไหนก็แล้วแต่ สนใจอยู่แล้ว เพราะเราจะผสม ไปเลย โอ้โหไม่ติดครับ ไม่ติดนะ ไม่ติดไม่เป็นไร แต่ <laughs> มึงอย่าซ้ำ ขอตัวดีๆนะครับขอตัวดีๆเลยคือ ผมก็ไม่อยากจะเปิดพาไปเปิดอีกว่ามันจะได้ตัวอะไรแต่ว่า มา มาดูดีกว่า ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ มันไม่ใช่ตรงนี้มันตรงผสม อ่าตรงประสานเออ มาผม จงตื่นเถิดมังกรโอ้ไม่ใช่มังมังกรไม่ใช่จงตื่นเถิดสัตว์ทองของข้า มาเรามาเปิดดูด้วยกันครับ <laughs> โอกาสซ้ำก็มีมากนะเนี่ย แต่โอกาสที่จะได้ตัวอื่นก็พอมีอยู่ มา มาดูด้วยกันเลย เปิดมาดูดิ เอ้ยไม่ไม่เอาฮอคันนะ ไอ้เหี้ยมาสีเข้ม มาผม กดดูพร้อมกันนะครับ ได้ตัวอะไรนะครับฮึบ มา มาดูด้วยกันเลย เปิดมาดูดิ ไอ้ครัว โอ้ คุย ว่าอะไรวะ โอ้ย โอ้ กูจะบ้าตาย โอ้โห ตัวแรกกูก็ซ้ำ ตัวแรกซ้ำ อันนี้คือมาซ้ำตัวที่สอง เย็ดเป็ด ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย โอ้ย ก็เข้าใจแหละมันก็มีโอกาสซ้ำแต่กับ มันก็ซ้ำบ่อยเกิน กูก็ไม่ได้สุลต่าน โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะบ้าตาย คือ คือการซ้ำครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการซ้ำแบบผมประสบผสมติดไง คือผมเตาแตกไง โคตรเกลือเลยอ่ะ เออผมเตาแตกอ่ะ แต่แบบ เตาแตกแล้วยังมาได้ตัว ตัวแรกผสมไปได้ซ้ำ ได้ซ้ำตัวแรก อันนี้คือมาเปิดเตา เตาแตกได้ซ้ำตัวที่สอง อย่างเซ็งว่ะ <laughs> เอามา มาคือผมอ่ะ เนี่ยคือซ้ำจริงๆนะครับ เนี่ย คือซ้ำจริงๆนะ คือผมต้องไปรีนะเนี่ย อืม แล้วก็มารีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ออกมาเป็นตัวไหน คือระหว่างสามตัวนี้อีกนะ คือมัน มัน มันเกลือมากครับ เก็บไว้ในคลัง ตลาดพินากิโดอะไรกูมา มีไหม ไม่มีนะครับ ตลาด ไม่มีมานะ เออ หนทางเดียวคือต้องเติมสมติมั้งเนี่ย เออ ให้กูได้เวลอีกแล้ว บ้า กระมัง โอ้